สำบายดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของทีมงานรถตู้หรรษา นำทีมโดยพ่อเอก คุณพ่อที่แสนจะอบอุ่นและใจดี แม่หน่อย คุณแม่ที่เข้มแข็งและอดทน แล้วก็เข้าใจในบริบทของลูกๆ พี่หมอนอิง พี่สาวที่แสนดี ดูแลน้องดีๆ ที่สุด ปานพี่กับน้องกัน ปานพ่อแม่เดียวกัน ถึงแม้ไม่ใช่พี่พ่อแม่เดียวกัน แต่รักกันเกินความเป็นผู้จัดการกับศิลปิน สุดท้ายก็คือพี่แองจี้ ช่างแต่งหน้าทำผมคนใหม่ ที่เข้าใจในหน้าที่เจ้าของ และเป็นอบอุ่นมาก รู้ใจน้องอุ๋งอิ๋งที่สุด เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น พูดน้อย พัฒนาตัวเองขึ้นอย่างรวดเร็วในการแต่งหน้า ไปเรียนมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ใจเย็น แล้วก็ทำงานอย่างละเอียดละออ นี่คือทีมงานอันละมุนละไม อันนี้คือการเดินทางจากกรุงเทพมากาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งความอบอุ่นตะมุตะมิในการเดินทาง แวะไสแน่นอ
พ่อชิตาทะลุมิติครับ มาตั้งแต่กรุงเทพฯ จนว่าฮอดกาฬสินธุ์ครับ
พ่อเสี่ยงชีวิต
มาแล้ว
เพราะว่าพ่อชิตาเป็นคนชิม อุ๋งอิ๋งเป็นคนตำ
เอาโคลกทะเลเบิ่ง
เบิ่งลีลาการตำบักหุ่งครับ แต่ว่าคือหวานๆ เนี่ยบ่ ผงชูรสหลายบ่ พ่อชิตามาชิมเบิ่ง
ใส่แซ่บ
บ่
แม่ซิมเบิ่ง
คือจังมันสิผงชูรสสิหลายๆ เนี่ย
แซ่บอีหลีเด้
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลาวมีความสามารถหลายอย่างตั๊ว เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดงานบ้านซอยแม่ แม่ใช้อิหยัง ตื่นขึ้นมาเก็บกวาดบ้าน มื้อนี้ก็เป็นการตำส้มตำ อุ๋งอิ๋งเป็นคนตำ ทุกคนในบ้านเป็นคนชิม เป็นการตำส้มตำที่สนุกสนานร่าเริง ผู้ใดอยู่ข้างอีหล่า ผู้นั้นบ่มีคำว่าซีเรียส อีหล่าบ่มีคำว่า บ่เคยเห็นหน้างอตุปุติปิจักเทื่อแหม เคยเห็นแต่ยิ้มม่วน ตำส้มก็ม่วนไปเพราะตำส้ม เฮ็ดให้บรรยากาศของการแวะกินอาหารอยู่ร้านมื้อนี้ เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไปเบิ่งดู ผู้ใดซิมแน่น้อ ตำส้มนี่น้อ
เอ้า เขาว่ามันผงชูรสหลาย
มันเลี่ยน
ๆ แม่นบ่ แซ่บบ่ ผ่านบ่
ผ่าน
คะแนนเต็ม 10 ได้เท่าใด
หือ
คะแนนเต็ม 10 ได้เท่าใด 5
เค็ม
คือได้หน่อยนะ
แต่ก็กินเด้
กำลังสิดีอยู่แล้วเชียว พ่อเอกถามเรื่องคะแนน
เค็ม ผู้หนึ่งว่าเค็ม ผู้หนึ่งว่า
เดี๋ยวต่อไปจะไปเปิดร้าน
เอาให้ซิมกันทุกคนเลย ให้ครูหมอนอิงซิมก่อน แองจี้ซิมนำ เป็นจั่งใด หน้าตาก็น่ากินอยู่ แต่ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บ อันนี้ว่าจั่งใด
ได้อยู่
ปกติบ่
ได้อยู่
รับรองว่าพี่หมอนอิงลาวเว้าความจริง ลาวบ่ได้ลำเอียง ลาวบ่ได้เข้าข้างน้องเด้อ
ผมหล่นบ่ กะว่า
ผมหนูมีหลายแหม หนูบ่ซีเรียสอยู่แล้ว
ก็บอกแล้ว ลาวบ่ได้เข้าข้างน้อง ลาวได้ ลาวเว้าความจริง ผมเยอะค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ คุณผู้ชมขา จากนั้นทีมงานรถตู้หรรษา นำโดยโชเฟอร์พ่อเอก โชเฟอร์ผู้ใจเย็น ขับรถแบบไม่มีกระฟัดกระเฟียด ก็พาลูกทีม เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และเข้าไปพักอยู่ในรีสอร์ท ที่ห่างจากลานตากอากาศประมาณ 8 กิโลเมตร เป็นรีสอร์ทที่บรรยากาศร่มรื่น เขียวขจีด้วยป่าเขา และเย็นสบาย อีหล่าน้อยได้มีโอกาสพักผ่อนเต็มที่ มื้อเช้านี้ตอนที่พ่อเอกลงมาเฮ็ดคลิป อีหล่าน้อยกับทุกคนยกเว้นพ่อเอก ยังบ่ทันได้ตื่น หมายถึงได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ หลังจากที่พักผ่อนเต็มที่แล้วนั้น ทีมงานรถตู้หรรษาก็ได้เวลากินข้าวเช้า อาหารที่กินเช้านี้ไม่ได้ออกไปซื้อข้างนอกเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมีขายอยู่ในรีสอร์ทเลย สั่งมาเลย สะดวกสบาย บ่ต้องได้ยากไปย่างเลาะหามันแหม เขาเจ้าขายในหั้นเลย สั่งมาแล้วก็กินกันกับพื้นห้องนอนนั่นเลย ในรีสอร์ทเลย อบอุ่นมาก รีสอร์ทเป็นบ้าน เป็นรีสอร์ทสองชั้นเด้อ อันนี้เพิ่นนั่งกินอยู่ชั้นล่าง มันสิมีห้องทางเทิงนำ สิมีแบบเป็นชั้นลอย ที่เป็นแหลมๆ ชั้นลอยนั่นแหม แล้วก็ การกินนี่ก็บ่ได้แม่นกินแบบซีเรียสเด้ กินกันไปหยอกกันไป อุ้ย มีความสุขอบอุ่น ห่างบ้านแต่ไม่ได้ไกลครอบครัวเด้อ โดยเฉพาะอีหล่าน้อย มีพ่อเอกกับแม่น้อย เดินทางไปทุกที่ ไปคอยดูแล เหมือนบ่ต้องได้คิดฮอดอีพ่ออีแม่ เฮ็ดงานแบบสบายใจ นอนหลับกินอิ่ม แล้วก็เพิ่มพลังอบอุ่นจากพ่อแม่ หยอกล้อกะนุงกะนิง ฮักกันตะมุตะมิ เป็นตาฮักเป็นตาแพง ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อบอุ่น ภาพนี้ ภาพที่อยู่กับครอบครัวทีมงานรถตู้นี่ ไปเบิ่งแล้ว ทุกคนยิ้มตามเลยนะคะ คือมีความสุขแทนอีหล่าน้อยนั่นแหม มีความสุขไปกับอีพ่ออีแม่ มีความสุขกับการได้หยอกเพิ่น ได้แซวพ่อกับแซวแม่ เพิ่นมีความสุขแต่เพิ่นแซวพ่อกับแซวแม่เพิ่น คลิปนี้คุณย่าว่าเอาไว้แค่นี้ดีกว่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่เด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้คุณย่า โอ้ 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 ลืมบอก คุณย่ามีซุปเปอร์แตงแล้ว คันผู้ใดชอบช่องคุณย่า อยากสนับสนุนคุณย่า ก็อย่าลืมส่งซุปเปอร์แตงให้คุณย่าเด้อค่ะเด้อ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ